ครับพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาแซกรังกระดุมเนาะครับเนาะ นี่ครับ แซกรังกระดุมเสื้อเชิ้ตสำหรับมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับหาจุดไว้กับประมาณห่างประมาณห้าแปดพี่น้อง ห้าแปด ตัวนี้หาจุดเข้ามาไก่สาโพด พูดถึงห้าแปดเดี๋ยวผมจะขยับมานิดนึงตอนแซก เอา ส่วนกลางของ ฟีจักนี่นะพี่น้องฟีจักนี่มาไว้กลางๆครับเอาจากสีกาถือครับ นะครับ เอาวางกลางๆเลยครับ กลางๆที่เราจุดไว้ ตัวนี้ผมขยับเข้ามานิดนึงเพราะว่าผมจุดออกไปนอกหมด สุดที่เราจุดไว้เรากลับครับ กลับก็วางตัวนี้ไว้กลางคือเก่าครับ โอเคครับพี่น้อง ครับ นี่ครับ ผมขยับเข้ามานิดนึงเพราะว่ามันตัวนี้มันไกลโพดไกลสาโพด เดี๋ยวผมจะแทรกให้เบิ่งอีก ลังที่สองครับ แทรกมาสุดที่เรา จุดไว้กับกลับพี่น้องกลับตัวเสือ กับตัวเสือ เราก็วางดีๆวางตัวนี้ให้มันตรงกลางๆครับกลางๆที่ห้อยซอกไอ้ห้อยดินสอ อันนี้เขาก็แทรกขึ้นมาเลยครับ ครับ ลังต่อไปเราก็แทรกไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แทรกไปเรื่อยๆห้าหกลัง สาบเสือครับประมาณนี้ครับ ลังต่อไปครับพี่น้อง ลังต่อไปก็มาคือเก่าครับมาใส่ตรงกลางคือเก่าครับ หอดดินสอที่เราจุดไว้เราก็หยุดครับหยุดกลับเสือมาครับ ครับ สุดแล้วเราก็มาย้ำมุมไว้นิดนึงครับ ครับ ครับพี่น้อง หลังกระดุมเสื้อเชิ้ตเนาะครับเนาะ นี่ครับ จุดให้เขาปะปะปะไว้สาม สามจุดนะครับก็ประมาณ กระดุมเม็ดน้อยกับประมาณห้าแปด เม็ดใหญ่กับประมาณสามกระเบียดเด้อพี่น้องเด้อ สุดแล้วเราก็มากลับครับกลับย่ำ หัวลังไว้ครับ ครับ ต่อไปมาแซก อินทโนครับอินทโน ครับเอามากลับ มาย่ำมอง หัวล่างนิดนึงครับพี่น้อง ครับ อินทโน อีกครั้งหนึ่งครับอินทโน สุดแล้วก็กลับ แซกจนมาหอด รอยสุดท้ายของรังดุมพี่น้องเฮากลับอีกทีนึงครับ อืมสะท้อนแสงบ่พี่น้องเดี๋ยวๆ พอ พอหาซากแสกเสร็จเสร็จแล้วนะพี่น้องเนาะ มันก็มาตัก ตักกลางๆใหญ่มันถือเส้นได้ครับ ครับ เอากาประมาณ เม็ดกระดุมแล้วครับพี่น้อง ส่วน ที่เป็นเศษได้เราก็ค่อยค่อยๆเล็มออกเอาครับ ส่วนกลางๆมันนี่ครับ ดึงๆมานิดนึงนะ เราก็ตัดเฉพาะเศษได้มันออกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ อย่าให้มันถือเส้นได้ที่เราแทรกด้วยครับ ครับเราเล็มๆตัวนี้ออกเอา ครับ ตัวนี้เราก็ตัดเล่มๆออกนิดนึงครับ ตัวนี้เป็นเสื้อซาฟารีเด้อพี่น้องเด้อ เสื้อซาฟารีครับ ประมาณหาขีดหรือว่าหาแปดนี่มันสิพอดีครับรังกระดุม ขนาดเสื้อซาฟารีนี่แตกบ่ในสุดบ่พอดีครับแตกกระยบนิดนึงครับ ครับ หาแปดนี่พอดีกับ กระดุมเลยครับ ครับ ขนาดหูรังดุมนี่ห้าแปดจะพอดีกับเม็ดถ้าเป็น เม็ดใหญ่กว่านี้เป็นกระดุม เสื้อสูทเม็ดเล็กมันจะใส่ประมาณ สามสี่ ครับพี่น้องความห่างนี่ก็ประมาณ สามสี่ เรียบร้อยนะพี่น้องเนาะ พิธีแซกรังกระดุมครับผม เอาไว้คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ